สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ เฮ้ย สวัสดีทุกท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ พ่อใบไผ่ถ้าพ่อใบไผ่ดูอยู่วันแชร์ลงเพจล่าพิสูจน์2ด้วยนะ สวัสดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ตอนแรกนะคะจะไปไลฟ์ในเพจล่าพิสูจน์2นะคะแต่กดไลค์ผิดนะคะมาไลฟ์ในเพจล่าพิสูจน์ Survey Location สวัสดีคนที่รับชมย้อนหลังทางช่อง YouTube ทุกท่านด้วยนะคะ ไม่รู้ บ่ออะไรวะ เฮ้ย ไปทุกคน ด้านหลังไปมาที่นี่ใหญ่มากนะคะ ด้านหลังมีอีกนะคะ ด้านหลังไปไหนไม่รู้แต่เราไม่ไปเราไปด้านหน้าดีกว่าเพราะว่า ถ้าเราเข้าไปลึกกว่านี้มันอันตรายนะคะ ขอไปด้านหน้าดีกว่า ด้านหลังมีอีกเป็นห้องเป็นโซนเลยนะคะทุกคน เฮ้ย ลมมาอีกแล้วว่ะ นู่นทุกคน รอยอะไรไม่รู้ ตรงนี้จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปโซนหน้าดีกว่า นู่นเรามาเห็นไหมคะ และด้านหลังเขาจะเป็นห้องเหมือนห้อง คนงานนะคะ ห้องคนงานนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นห้องแถวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่เราไม่ไปดีกว่านะคะ เพราะมันอันตราย เราจะพาไปตรงจุดคฤหาสน์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ไป ไป ภาพชัดไหมคะ อ๋อทุกคนคะ ถ้า เพจล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะ ถ้าไลฟ์ตรงกับน้องนัทนะคะ ให้ทุกคนเลือกดูได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องนัทนะคะเขา ต้องไลฟ์ให้สปอนเซอร์นะคะ คือ น้องนัทจะไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ช่วง 5:30 หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เพจล่าพิสูจน์ Survey Location เราไลฟ์ไม่เป็นเวลานะคะ เพราะเราเป็นไลฟ์สดนะคะ เราไลฟ์สดแบบ real time นะคะ เราไม่สามารถกะเวลาได้ ว่าเราจะไลฟ์กี่โมง ตอนนี้เรายังไม่มีผู้สนับสนุน เรายังไม่มีสปอนเซอร์หลัก ทุกอย่าง อย่างวันนี้เราเดินทางมาเนี่ยนะคะ เรา support ตัวเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราอาจจะไลฟ์ไม่เป็นเวลานะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการ ไลฟ์สดแบบ real time จริงๆ เป็นการหา location แบบสดๆเลยนะคะ และทุกคนก็ จะเห็น location ไปพร้อมกับเรา เราจะเห็นไปด้วยกัน จะบอกว่าใครนะคะ เลือกดูได้เลยนะคะ อยากจะไปดูน้องนัทก็ไปดูไลฟ์ที่น้องนัทกำลังไลฟ์สดได้ ส่วนท่านใด ชอบในการทำงานเรา อยากดูเพจล่าพิสูจน์ Survey Location ก็อยู่ด้วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้ได้นะคะ ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ใครชอบทางไหนก็ไปดูทางนั้นค่ะ เพราะเรากับน้องนัทนี่คนละเพจอยู่แล้วนะคะ ใครอยากอยู่เป็นเพื่อนเราก็อยู่ณตรงนี้นะคะส่วนใครอยากไปดูน้องนัทก็ไปที่เพจนั้นได้เลยนะคะไปที่เพจที่น้องนัทไลฟ์นะคะ เราก็จะดูนะคะว่าจะมีลูกเพจท่านใด ที่รัก และอยากอยู่กับเราณจุดนี้ขอให้มาอยู่ด้วยกันนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนกัน เพราะเราไม่ได้ไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วนะคะทุกคน และสถานที่เนี่ยเปลี่ยวมากเลยนะคะ เราอยาก ตอนนี้ มีคนดูอยู่43ท่านนะคะเราจะดูนะคะว่าคนดู43ท่านนะถ้าลดลงก็อย่างที่บอกนะคะ ว่า1เราไม่มีกำลังใจอยู่แล้วเราไปต่อมันก็เหนื่อยนะคะ ทุกคนคะที่นี่นะคะ เท่าที่ลุงนะคะที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะคะด้านหน้านะคะเขาบอกว่า สถานที่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าของเสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ แล้วสถานที่ตรงนี้นะคะก็ยังไม่เคยมีใคร มาไลฟ์นะคะยังไม่เคยมีเพจไหนมานะคะ ไม่เคยเข้ามานะคะเป็น location ใหม่นะคะล่าพิสูจน์ survey location นะคะพร้อมนำเสนอ location ใหม่นะคะอยากให้ทุกคนที่รักในการสำรวจ location เราเข้ามาดูด้วยกันนะคะ เพราะเราเดินทางมาไกลนะคะเรา support ตัวเองนะคะทุกอย่าง ใครรักเรา ก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะเราไม่ค่อยได้ไลฟ์อยู่แล้วนะคะ เราจะดูนะคะว่าจะมีลูกเพจคนไหนนะคะที่รักเราและเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเราบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะคนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณ48ท่านนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันวันนี้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย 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 มีใครอยู่ไหมคะ ต่อให้เพจล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะมีคนดูนะคะ 1-2 คนนะคะถ้าคนดูนะคะรักในเพจเราเราก็พยายามที่จะทำให้ทุกท่านดูนะคะ แม้แต่เหลือคนดูแค่1คนนะคะถ้า เรามีกำลังใจเราก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะ ชั้นล่างน้ำค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสวัสดีป้าสงวนศรีด้วยนะคะ ต่อให้มีคนดูเพียงไม่กี่คนนะคะแต่คนดูที่รักในเพจเราจริงๆนะคะเราก็พร้อมนะคะที่จะทำให้ดูต่อให้เราไม่มีผู้สนับสนุนเรา support ตัวเอง ถ้าเรามีกำลังใจเต็มร้อยเราก็จะทำนะคะ เราจะทำ เท่าที่เราทำไหวนะคะ ทุกคนตรงนี้มีรอยอะไรด้วยอะค่ะ นี่ไง น้องไม้ไผ่มานะคะน้องไม้ไผ่อยู่ในรถ อะไรคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมเบิกมหาเบิกอะไรเนี่ยกูจะเบิกรูปปั้นอันวิเศษกูจะเบิกด้วยพระเวทของกูนี้ เอหิจิตตังปุริโสเอหิจิตตังมามะสัมภเวสีจุติจุติตังอรหังจุติมามะมานิมามะมานิมามะมานิ เนี่ยค่ะ มันเหมือนมีพิธีอะไร มีดอกไม้ด้วยนะคะ เหมือนใครมาทำพิธีเรียกวิญญาณนะคะกับ คนที่เสียชีวิตที่นี่นะคะ เนี่ย และเป็นรอยคราบนะคะทุกคน ที่นี่เป็นคฤหาสน์นะคะและใหญ่มาก มีพวงมาลัยด้วย ไปทุกคน ดู ขอถ่ายเรียกวิญญาณเหรอคะ ไป ขอบคุณนะคะขอบคุณ60กว่าท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันนะตอนนี้นะคะ ลม ทุกคนคะขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะ โอ๊ย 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 น้ำโอ๊ยทุก น้ำทิ่มทุกคนคะ โอ้โห น้ำทิ่มขากางเกง โอ๊ย ทุกคนคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไป นี่นะคะทุกคนถามว่าน้องใบไผ่น้องใบไผ่น้องใบไผ่กันนะคะน้องใบไผ่กับคุณพ่อนะคะ น้องใบไผ่ กับคุณพ่อนะคะ จะอยู่ในรถนะคะ แล้วตรงนี้จะติดถนนจะมีรถ นะ อย่างที่เราบอกเราเป็นรายการไลฟ์สดแบบ real time นะคะทุกคนเรา จะหา location แบบสดๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีทุกคนค่ะขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ